ครับ ตั๊กแตนไส้เดือนบุรักฟาร์มนะครับ 0818787089 นี่คือผลงานของน้องตั๊กแตนนะครับ กินแล้วครับพี่น้องกินแล้วครับ ตามมาดูครับว่าวันนี้ จากวันที่ 20วันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ที่เขาออกมาดูโลกภายนอก ตอนนี้ออกมามากเลยนะครับท่านพี่น้องครับออกมาเยอะจริงๆอันนี้คือรังไข่เขา กล่องไข่เขากล่องละ1 ขีด ตอนนี้ออกมาไม่รู้เป็นหลายหมื่นตัวแล้วมั้งนี่ แล้วก็รอดนะครับพี่น้องเนี่ยรอดทุกตัวเลยตายกันดุมดิมดุมดิมดุมดิมมวนคุบ เนี่ยเห็นไหมครับกินอุตลุด
ในวันที่หมดกำลังใจและความหวัง
กินอุตลุดกินจริงๆ เห็นไหมครับ
แต่มีบางสิ่ง
เขาปีนครับเขาปีนเขาปีนเขาปีน
วางใจเมื่ออยู่ในวันที่คุณมั่นใจ
เห็นไหมครับด้านนี้ก็เยอะ ผมก็ต้องระวังนะเดี๋ยวไปทับเขาตาย
BDMS เรื่องสุขภาพเชี่ยวชาญ
จากผู้รู้บอกว่าอาจารย์เอาหญ้าเขาหลายๆเอาใบกล้วยเขาหลายๆ สัปดาห์หนึ่งยังค่อยเอาออกคุณว่า
ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อย
เดี๋ยวมันก็จะปีนขึ้นมากินเรื่อยๆมันยังจะบ่เป็นก๊าซว่าท่าน ตอนนี้มันมีขี่มาแล้วว่าท่านว่า
เปิดรับความสนุก
เนี่ยคือขี้เขาครับนี่มูลเขาครับมูลเขามูลเขามูลเขา มูลเขา นะ ตอนนี้ก็มีความสุขกับการปีนนะครับมีความสุขกับการปีน ที่เรากั้นไว้นะครับก็มีออกบ้างนิดหน่อย แต่ออกก็ไม่ไปไหนหรอกครับอยู่ข้างๆนะนกก็มาจัดการนะนกก็มากิน
การสูบบุหรี่ในบ้านมันอันตราย
เสียงทีวีดังดังเนี่ยพี่น้องเนี่ย เป็นการถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับ
และคุณก็พยายามแล้วที่จะไม่ทำร้ายใคร
ยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดหรือไงนี่แหละใช่ใช่แต่ตอนนี้ยูเวนตุสนำอยู่ 2-1 นะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงพักครึ่งโฆษณามาแล้ว
แต่พิษของบุหรี่
คงได้ยินเสียงอยู่นะท่านเนาะ
ไปได้ไกล กว่าที่เราคิด
เราเข้าพรรษามาเรียบร้อยนะครับกำลังโฆษณาเรื่องการงดเหล้าเข้าพรรษาการงดสูบบุหรี่
ดีที่สุด คือหยุดสูบ
เอาสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำครับสิ่งดีก็คือเลี้ยงตั๊กแตนหรือไส้เดือน ไส้เดือนผมยังไม่ทิ้งนะครับจากงานนี้ก็จะร่อนมูลไส้เดือนมีสั่งมาเยอะเลย วันนี้ถ้ามีเวลาก็จะ ตอนอะไรอ่ะตอนหม่อนตอนอะไรที่ปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ชื่น มั่นใจ
อ้าวตอนนี้ตายเว้ยสงสัยเหยียบตายอย่างแสงเลย
Head and Shoulders
เหยียบตาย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  ร่อนเสร็จนะก็จะเอาเบียดดิ้งเติมไส้เดือน แล้วก็จะเตรียมของไปขายพรุ่งนี้ครับ ตั้งใจมากเลยจะไปส่งน้องเขาวันนี้คุณครูอาคมนะครับซึ่งเคยเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เป็นพนักงานอยู่โรงเรียนนครราชสีมาปัญญาสอบบรรจุติดครับ เอกภาษามือไทยนะครับไปบรรจุที่โน่นโสตปาจีนอยู่กับพอนรงค์ชาวเพชรนะ
ธรรมชาติ
น่าจะเดินทางไปแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะไปแหละ ทีนี้ก็บอกว่า โรงเรียนต้องไม่ทำเรื่องไปส่งเขาจะไป กับญาติพี่น้อง เราก็เลยบอกว่า ครูเคนก็ประสานมา เอาไว้ไปเยี่ยมกันแล้วกันนะน้องคมเนาะขอให้มีความสุข
ไปได้อย่างฝัน
อีกคนหนึ่งที่จะพูดถึงไม่ได้นะครับ คือผอ.ไก่ดรัณภพนะดรัณภพผอ.ไก่เขานี่ละ
เอ็นฟินิทัส
พรภพท่านผอ.ไก่ท่านมีความบกพร่องทางสายตานะครับ
ที่แม่เลือกสรรแล้ว
เมื่อก่อนเป็นผอ.อยู่เนี่ยโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดโคราช ตอนนี้ไปเป็นผอ.อยู่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น
เอ็นฟาโกเอ็นฟินิทัส
ช่วงโรงเลี้ยงไส้เดือนผมฟังท่านก็เอาทีมงานเข้ามานะ เอาทีมงานเข้ามาทำปรับปรุงสร้างเสริมรวมกับท่านผอ.วินัยอะไรต่างโอ้เป็นคนมีน้ำใจ วันนี้ท่านจะไปเป็นครูผู้ช่วยแล้วนะครับ ที่โรงเรียน ไม่รู้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หรือยังนะโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีนะครับ โดยมีผอ.ธนพรเป็นผอ.นะครับ คุยกับผอ.ธนพรเรียบร้อยแล้วโอ้ยดีใจพี่ดีใจหนูก็ไม่ค่อยสนิทกับ ท่านคุณครูไก่หรือพ่อไก่เท่าไหร่หรอกนะเราก็เลยเล่าให้ฟังผอ.ไก่ที่เป็นคน คุณนายท่านภรรยาครูไก่นี่ก็อยู่นี่แหละโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด101ผอ.ไก่ก็จะเก่งภาษาอังกฤษมากสอบแข่งกับคนปกติเลยหาได้บรรจุรอบแรกเลยนะครับ ก็ผอ.ธนพรก็เตรียมงานให้แล้ว จะให้อยู่ห้อง ก็เรียกว่าห้องไอ ห้องพิเศษห้องลักษณะว่าห้องติวเข้มอ่ะสำหรับเด็กเรื่องภาษาอังกฤษต่างๆก็ห้องโค้ดห้อง อะไรโค้ดไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เกษียณมานานเลยไม่รู้เรื่องห้องอะไรก็ไม่รู้
ผมทุกวันผม
แต่ว่ามีความสุขครับดีใจกับ
ว่าไม่
คุณครูไก่ผมก็เลยบอกว่าผอ.คุณครูไก่นะครับผอ.คุณครูไก่
ให้ผมเงาสวย
นะผอ.ดารันภพนะครับมีความสุขทั้งสองคนละดีใจกับน้องๆทุกคนที่สอบบรรจุติดนะครับ ว่างๆก็ไปเยี่ยมนายบุรักษ์เด้อไปเยี่ยมเบิ่งคนเกษียณกำลังเฮ็ดงานหลายงาน เชิญทุกท่านนะครับท่านว่างท่านอยากจะไปเรียนรู้เรื่องตั๊กแตนตั้งแต่วันเกิด วันเขาเกิดจนกระทั่งถึงวันที่เขาจะ อะไรอ่ะวันที่เขาจะ อะไรนะก็เรียกอะไรนะจะลอกคราบจะลอกอะไรต่างๆแล้ววันที่เขาจะ ขยายพันธุ์นะครับเข้าไปได้เลยยินดีต้อนรับนะครับบ้านทุ่งกระโดนตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมา ไปไม่ถูก เข้าไป Google Map ไปที่ Google Map นะครับ Google Map ไปสวนตามความฝันโคราช แล้วเขาจะพาท่านไปถึงเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับพี่น้องครับที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม